ขอเชิญพุทธศาสนิกชนคนใจบุญร่วมงานนมัสการปิดทองประจำปีองค์หลวงพ่อโตรอยพระพุทธบาทจำลองและกราบนมัสการขอพรพระเจ้าสัวองค์ใหญ่ณวัดกลางบางแก้วตำบลนครชัยศรีอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมกำหนดงาน 23 24 25 กุมภาพันธ์ 2567 รวมจัดงาน 3 วัน 3 คืนในงานขอเชิญร่วมกราบนมัสการปิดทองขอพรขอบารมีองค์หลวงพ่อโตศักดิ์สิทธิ์องค์พระประธานในอุโบสถวัดกลางบางแก้ว กราบนมัสการปิดทองรอยพระพุทธบาทจำลองที่จัดสร้างขึ้นมาในสมัยหลวงปู่บุญขันธโชติเมื่อปีพ.ศ. 2433 ที่ประดิษฐานณมณฑปของวัดกลางบางแก้วกราบนมัสการขอพรขอบารมีแก้ปีชงองค์พระเจ้าสัวใหญ่ณศาลากระโจมแต่ขอเชิญร่วมสะสมบุญทานบารมีกับกองบุญกองกุศลของทางวัดตามกำลังศรัทธาและสำหรับในวันเสาร์ที่ 24 กุมภาพันธ์ 2567 ซึ่งตรงกับขึ้น 15 ค่ำเดือน 3 เป็นวันมาฆบูชาเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาเป็นวันที่องค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์หลักคำสอนหลักใหญ่ใจความของพระพุทธศาสนาเป็นครั้งแรกทางวัดจัดให้มีพิธีเวียนเทียนรอบอุโบสถเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาจึงขอเชิญพุทธศาสนิกชนร่วมเวียนเทียนโดยพร้อมเพรียงกัน สำหรับในวันอาทิตย์ที่ 25 กุมภาพันธ์ 2567 ซึ่งเป็นวันสุดท้ายของงานทางวัดจัดให้มีพิธีเวียนเทียนรอบมณฑปที่ประดิษฐานรอยพระพุทธบาทจำลองเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาแด่องค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าในงานชมภาพยนตร์จากกาเหว่าภาพยนตร์จัดฉายหนังใหม่ชนโลง ชมละครลำย้อนยุคจากคณะรอภักดี ชมฟรีตลอดงาน อย่าลืม ร่วมงานประจำปี งานนมัสการปิดทอง องค์หลวงพ่อโต ปิดทองรอยพระพุทธบาทจำลอง กราบนมัสการองค์พระเจ้าสัวใหญ่แก้ปีชง ณ วัดกลางบางแก้ว ตำบลนครชัยศรี อำเภอนครชัยศรี จังหวัดนครปฐม 23 24 25 กุมภาพันธ์ 2567 3 วัน 3 คืน ดำเนินการจัดงานโดยพระครูปฐมวชิราคม เจ้าวาดวัดกลางบางแก้ว พร้อมคณะสงฆ์คณะกรรมการ ศิษยานุศิษย์วัดกลางบางแก้ว ร่วมกันจัดงาน